สีสันปันสุขในวันสีส้ม คึกคักเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมิตรภาพของพวกเรา เรียกว่าจะเจอหน้ากัน มีช่วงเวลาดีๆได้ทักทายกัน นะ อ๋อแม่ โทรศัพท์ กล้องมันแตก ก็เลย ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่พอเป็นเรื่องราวได้อยู่ พอบอกเล่าเรื่องราวได้อยู่ว่าคนนี้แหละครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ไอ้หนุ่มจากพระธาตุเชิงชุม แน่นอนแน่นอน ผู้จัดการใหญ่บริษัทน้ำมัน รายใหญ่ของเมืองไทย ชาติชัย พลลาชมโอ้โหเต็มยศเลย นะครับ นี่แหละนี่แหละ แม่ คึกคักมากๆสีสันวันสีส้ม ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับ แรม 10 ค่ำ เดือน 9 ปีมะโรงโอ้โหข้อมูลเชิงลึกเลยนะ อ่ะ ไป สุขของเราก็เช้าวันใหม่ สุขง่ายๆด้วยจักรยาน